สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวพามาชมและมาวิเคราะห์ปั๊มตัวนี้หน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นมือหนึ่งของญี่ปุ่นนะ ใส่ตู้มือสองมา ก็คือปั๊มยังไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะนี่นะครับ น้ำเข้านี่หกหุนนี่นะ เข้าหกหุน น้ำเดนก็สี่หุนนะครับเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดก่อนเนาะ เป็นอัดจระบีจระบีสามหัวนะครับ น้ำมันนี่ยังไม่มีมาเลยนะ น้ำมันนี่ยังไม่มีมานะครับ ข้างในคือของใหม่เลย ไม่ได้ใช้งานเลย เนี่ย ภายในชัดใหม่นะครับ แต่ว่าใส่ตู้มือสองญี่ปุ่นมา High Pressure ปั๊มนะครับ ปั๊มแรงดันสูง Made in Japan ชิกุตานินะฮะ เป็นรุ่น บี สามห้าศูนย์ นะครับ ก็แรงดันน่าจะประมาณสัก ห้าสิบบาร์ได้ไหมห้าสิบบาร์นะครับ นี่นะสเปคนะ อ่า อันนี้เจ็ดพันห้านะครับ ขายเจ็ดพันห้าตัวใหญ่นะ ตัวบักเอฟเลยดูฝ่ามือผมดินะครับหกหุ่นที่ตัวใหญ่ เสียง เสียงดังฟัง นี่หมุนหมุนเล่นๆนี่น้ำพุ่งไกลแล้วมากเลยนะ มันเป็นมือหนึ่งพี่ มันเป็นมือหนึ่งนะน็อตมีถลอกนิดๆหน่อยเพราะว่ายัดตู้มา
เจแปน
อ่า made in Japan นะครับนี่ขาตั้งยังสีทองอยู่เลยนะครับ ตัวนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งให้ ดู
วินไม่มีร่องไม่มีสี
ดูเสียง เออ วินยังไม่ไม่มีการใช้งานเลยนะ ยังไม่มีร่อง ยังไม่มีการเสียดสีหรือสึกหรอหรือสีหลุดอ่ะอ่าฝั่งนี้ก็ใช้ใช้ใส่สายกวนได้นะครับ อือหือใครที่ชอบใหม่ๆนะ ของญี่ปุ่นนะ พี่ๆ ผมว่า คุ้มเงินนะ ราคานี้ กว่าจะกว่าจะได้ซ่อมนี่ผมว่าอีกโอ้อีกนานเลยอะอารมณ์มือหนึ่งของแท้ก่อนนะ มือหนึ่งของแท้ แล้วราคาเจ็ดพันห้าถูกนะครับ ไม่ได้แพงนะครับ เพราะว่าปั๊มปัจจุบันนี้ก็ตัวปั๊มอย่างเดียวก็หลายหมื่น อันนี้เจ็ดพันห้าร้อยบาท หกหุนนะครับ เป็นอัจจรบีนะครับอ่ะใครที่มองหาอยู่นะ ก็ไม่น่าไม่น่าจะผิดหวังนะครับ ไม่น่าจะผิดหวัง โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ